โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมม้าส้ม ชาแนลครับผม <laughs> โอเคนะคุณผู้ชมกับเกมสาวถ้ำครับวันนี้ผมมาช้าหน่อยนะพอดีเมื่อเช้าไปทำธุระมาทุน164ครับคุณผู้ชมนะทุน100 bet 1 บาทครับผมลุยกันเลย80รอบ auto spin ก็แล้วชมครับขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามนะคุณผู้ชมแล้วก็คนละ1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมลุย ทุน160ครับ ตอนนี้ผมก็เล่นตอนช่วงประมาณบ่าย 3นะครับนะ คือไปทำธุระมาเมื่อเช้าเพิ่งว่างเล่นครับคุณผู้ชม เติมเข้ามาก็เติมเข้ามา160นี่แหละครับนะไม่ได้เติมเยอะ เติมทีละเล็กทีละน้อยครับให้มันได้เป็นรอบๆไป นะ ผมว่าใครที่ทุนน้อยอ่ะควรตั้ง limit ต่อวันเลยนะว่าจะเติมวันละเท่าไหร่จะเล่นวันละเท่าไหร่อ่ะ สมมติเรามีทุน300เนี่ยคุณผู้ชมนะเราแบ่งเล่น5รอบ6รอบก็ได้นะ เวลาเสียมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะ ถ้าเวลาเสียเราจะเสียแค่ทีละ50ไงเวลาเราได้ มันจะได้มากกว่าทีละ50แน่นอน มันเอาไว้คั่นจังหวะเกมที่มันรูดเราด้วยครับคุณผู้ชมนะใครมีทุนน้อยลองไปใช้ดูได้นะคุณผู้ชมสำหรับเทคนิคนี้ ไม่ต้องแบบว่าโป้งเดียว300บาทอย่างเงี้ย ผมว่าแบบนั้นแป๊บเดียวหมดอ่ะ ต้องค่อยๆเล่นครับ อ่ะ มีทุน300แบ่งเติมสัก5รอบ6รอบงี้คุณผู้ชมโอ้สบาย <laughs> ยังไงก็ไปลองใช้กันดูอ่ะลุ้นฟรีเกมกันคุณผู้ชมว่ามาปะ ได้แค่ลุ้นว่ะไม่มาครับผมอ่ะได้มา34บาท ทุนยังไม่ขึ้น200ครับ เมื่อวานผมเล่นไปเมื่อวานเล่นทุนเยอะนะแล้วเมื่อวานเล่นทุน 5,000 ครับคุณผู้ชมไม่แตกไป 20,000 โอ้โห โคตรสุดอะตอนนั้นอะเอ้ยเมื่อวานอะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ทุน 5,000 แม่งฟรีเกมเข้า2รอบต่อกัน แตกไป 20,000 ครับ คือคลิปนั้นสุดจริงไว้ใครยังไม่ดูก็กลับไปดูก่อนได้ครับ ผมเพิ่งลงไว้เมื่อวานแหละก่อนนอน เอ้ยไม่ใช่ดิผมเพิ่งกดลงเมื่อเช้าผมลืม <laughs> แต่ว่าเล่นมาตั้งแต่เมื่อคืนนะเพิ่งมากดลงคลิปเมื่อเช้าครับ โอเค เล่นไปประมาณ2นาทีครึ่งครับกำลังจะเข้านาทีที่3ทุนยังไม่ไปไหนมาไหนครับคุณผู้ชมยังอยู่ที่ประมาณ170บาทเหมือนเดิมโอ้โห ค่อนข้างที่จะตึงอยู่ครับ คือมันไม่จ่ายไปไหนมาไหนให้เราเลยอ่ะคุณผู้ชม combo มา ทุนเหลือ160ครับคุณผู้ชมไปอีก80รอบครับ คือค่อนข้างที่จะตึงนะเล่นมา3นาที3นาทีครึ่งครับยังไม่ไปไหนมาไหน free game ก็ยังไม่เข้าครับคุณผู้ชมแถมยังขาดทุนอยู่ด้วยนะชมพูจัดให้216บาท โอ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเลยว่า combo โอ้โห219ครับช็อตนี้ เย็ดเค คุณขึ้นมา300ครับจัดไป bet 3ครับคุณผู้ชมโอ้โหคิดจะมาก็มาเลย นะไปอีก80รอบ โอ้โห คือบนหน่อยไม่ได้เลยว่าทุนมันไม่ไปไหนมาไหนแถมขาดทุนบ่นปุ๊บแตกมาปั๊บครับ โอ้โห เกมนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เดินทางด้วยการบ่นจริงๆครับคุณผู้ชมไม่บ่นไม่ดีขึ้นเลย นะขับเคลื่อนด้วยการบ่น นั่นแหละสวย โอ้โหผมดมเซ็ตหย่อผมแล้วแหละดูทรงเนี่ยคุณผู้ชม เซ็ตหย่อผมหรือเปล่ามา combo J ต่อครับบึ้มบั้มไปครับคุณผู้ชมมา combo ยังไม่มาครับ รุ่น free game คุณผู้ชม มาปะคิดว่าจะมาปะ4 นาทีครึ่งแล้วนะโอเคสวย โอ้ยบทจะมาครับคุณผู้ชมนะสังเกตได้เลยว่าหลังจากนาทีที่3กว่าปะ ทั้ง combo แตกนอกทั้งเข้า free game ครับอ่ะมาเดี๋ยวดู free game กันคุณผู้ชมคุณตอนนี้อยู่ที่300ครับ free game bet 3ถ้าแตกเกิน150ก็ถือว่าคุ้มนะครับคุณผู้ชม ตู้มมาครับเอาดิ อีกหรือเปล่านั่นแหละครับคุณผู้ชมหน้าม่วงจัดให้ครับ combo 10ยังได้อีกครับคุณผู้ชมวาย2แถวช็อตนี้หน้าแดงหน้าทองหน้าเอเพื่อน207 บาทโอ้โห สุดยอดครับสาวทำ โอ้โห โดนผมเซ็ตหย่อแล้วแบบเนี้ย เป็นยังไงครับคุณผู้ชมนะ free game ลั่นดอกนี้ครับวาย2แถว409 บาท โอ้โห เต็มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ เนี่ย free game bet 3แตกมา400เลยว่ะ10ยังได้อยู่ A มาช่องแรก combo มาหน่อยเพื่อน โอเคนั่นแหละครับ อีก2รอบคุณผู้ชมคูณ18โอ้โหไม่จ่ายเพิ่มเลย เชี่ยสุดจริง ดอกนี้ free game เดียวครับคุณผู้ชมนั่นมา449 บาทโอ้โห โอเค ยอมเลยว่ะ <laughs> กล้าแตกก็กล้าพอครับคุณผู้ชมนะไม่โลภมากไม่ลาภหายดีกว่านะสำหรับเติมแรกของวันของเราวันนี้ครับเดี๋ยวผมเอาทุนตรงนี้ไปต่อยอดต่อแล้วกันครับคุณผู้ชม ทุนเรามา160 บาทนี่มา ทุนมา160 บาทครับแตกมา750กำไรประมาณ500กว่านะก็เดี๋ยวเอาทุนตรงเนี้ยไปต่อยอดเกมต่อไปแล้วกันครับคุณผู้ชมจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันวันนี้ลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม